ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ ปังปอน ปังปอนคนเดิมนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อนเนาะ ซึ่งเช่นเคย เช่นเคยนะฮะ ก็เราจะมาทำคลิปนี้นะฮะ อ่า เอาล่ะเพื่อน วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรเพื่อนบอกชื่อเกมให้คนดูหน่อย อ๋อ เป็นเกมผีที่มาแรงมากเลยนะคะช่วงนี้ เรื่องกูก็เล่นไปแล้วนะไอ้สามร้อยสิบนี่กูไม่ได้เติมอะไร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 อ่ามันกลายเป็นสาววายแล้ว มันมานั่งก่อนมานั่งก่อน นั่งก่อนมานั่งก่อนเอาล่ะเว้ยวันเนี้ย อ่าเขาเรียกว่าไงดี เราจะมาเล่นอย่างน้อยอ่ะ ขอผ่านด่านห้าสิบ เออ ขอผ่านด่าน อ่ะมึงดู achievement กูด้วยเฮียผ่านด่านห้าสิบแล้วเนี่ย เหลือสาม achievement เนี่ยยังไม่ผ่านอ่ะ เอาเลยไหมเพื่อน ใช่ กูเล่นหลังไมค์เล่นหลังไมค์ก็แม่ อย่ามาแกล้งซาบา ซาบามันเกลียดแม่แล้ว
กระบะมันจะหนีแม่ออก
ซาบา เออ เพื่อน เราจะเล่นแบบ speedrun แล้วเขาเขาเราจะเล่นแบบ speedrun ไหมแบบ speedrun แบบไม่ซื้อของอ่ะ ฮะ เขาว่าเขาว่าเขาว่าเขาอยากจะซื้อไฟแช็กไปอันหนึ่งอะคือไม่ได้อยาก speedrun จริง อยากได้ไฟแช็กอ่ะ ไม่ มันเอาไว้กันห้องมืดดีนะเว้ยไฟแช็กอะเออ แล้วก็ผมกับเพื่อนนะมีว่าเออ แล้วก็ แล้วก็ผมผม แล้วก็ผมกับเพื่อนนะ พอจะมีประสบการณ์เกมนี้อยู่บ้างเนาะ ก็พอจะรู้อยู่ว่าผีตัวไหนมันหลบยังไงเนาะ ก็กู speedrun นี่ เนี่ยกูตายตายไปประมาณสิบกว่ารอบ โอ้แมน เอ้ย ห้องห้านะฮะ เรียกสั้นๆไปเลยห้องห้า
เฮ้ยไอ้ป้าเอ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 า
ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เพื่อนมายัง
เนี่ยอะไร
เข้าตู้ทำไมอะ อย่าเข้าตู้บ่อยๆเดี๋ยวแจ็คมา อย่าเข้าตู้บ่อยๆเดี๋ยวมึงเจอแจ็คเลย มามา มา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  ลัช เออโอ้ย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 พอไปปุ๊บกูแหลกเลยอ่าห้องหากุญแจ เฮ้ยตู้นี้มีของแน่นอน เฮ้ย lockpick lockpick อ่าเพื่อนเจอกุญแจแล้วเหรอเฮ้ยไฟฉาย เอ้ยแล้วกูเจอแล้วกูเจอถ่านไฟฉายไปเพื่ออะไรวะกูไม่มีไฟฉาย แล้วมึงมีไฟฉายไหม อ้าวมึงมีไฟฉาย อ้างั้นแสดงงั้นแสดงว่าถ้าสมมุติเขาเก็บอะไรที่มันเกี่ยวกับไฟฉายเขาเองก็ได้เหมือนกันเหรอ โอ้ยดีโอ้ยดีที่มันไม่ต้องหากุญแจขี้เกียจหากุญแจมากเลย โอ้ย แหลกครับ โอ้ยห้องมืด เพื่อนเนี่ยเพื่อนข้างหน้าเป็นห้องมืด ทำไมตัวนายเดินค้างอย่างนั้น ข้างหน้ามันเป็นห้องมืดไงเพื่อน ไม่ไม่มีไม่มีไม่ไม่ใช้กุญแจได้ปะ ผา ผาผาถ้าใช้กุญแจเดี๋ยวกูใช้ lockpick เปิดเอง อ่าโอเคเพื่อน ไม่ต้องกูใช้ lockpick กูใช้ lockpick แล้ว เฮ้ยห้องนี้ ห้องนี้มีของห้องนี้มีของแน่นอน โอ้ยแหลกชิบหายเลย ยายา ได้ยาแล้ว หาของหน่อยไหมผา เผื่อเองเจอยาสองต่อ โล่ง มันมียาอันเดียว เอา นึงนะเว้ย ไม่มี แต่ห้องเนี้ยมาแน่นอน ช้า รัชช้า กูกันหลอด โอ้ยคุย ห้องมืดอีก โอ้ยเฮียโอ้กูเกลียดห้องมืด คลิปกูต้องยาวอ่ะคลิปคลิปกูต้องยาวสามสิบนาทีเฮ้ยเฮ้ยสกินสกิน สกรีดเลยสกรีด ชิบหายไฟแช็กกูจะหมดอ้อแม่นะ ทำไมมืด ไม่ วันนั้นต้องพูดคำหยาบในคลิปของฉัน เพื่อนกูจะบอกว่าไฟแช็กกูหมด โอ้ย รีบหาเหอะ เฮ้ยเฮ้ย สครีดเหรอสครีดเหรอ โอ้ยมันแหลก กำลังหาเอ้ยเจอไม่ไม่ใช่ ไม่อยู่ไม่มี เราเจอสครีดกันกี่รอบแล้วเนี่ย ไฟฉายมันเก็บได้มันหามันหาแบตเตอรี่ได้ เจอแต่สกีดเนี่ยสามรอบแล้วเนี่ย เจอแล้ว เปล่ามันอาจจะไม่ได้มาไม่มีเสียงแต่มึงอะไม่ได้ยิน ทำไมทำไม guiding light ทำไมมันไม่บอกเราว่าว่าแบบแสงอะไม่ทำไม guiding light มันไม่เอาแบบแสงอะแบบแสงอยู่ที่แบบอันนั้นอะไอแสงสีฟ้าที่มันบอกประตูเราอะ โอ๊ยห้องมืดอีกแล้ว เจอแล้วก่อนตอนตอนออกตอนออกมาเราหมุนสามร้อยหกสิบองศารอบตัว โอ้ยยี่สิบห้าแล้ว ยี่สิบหก โอ้ยกูเอาตู้นายเองเพื่อนกูเสียสละตู้นายให้มึง รอดปะ กูถามมึงอะมึงรอดไหม โอ้ยมันมีสี่ตู้ ก็ว่าอยู่ทำไมรัชมามันมีสี่ตู้ เอ้ย ห้องที่สามสิบ ไฟไฟ มาแล้ว โอ้ Shit baby oh yes เปิดเปิดดิวะ โอ้ยเหี้ยเต็มเลย อ้าย โอ้ โอ้ อ้า ฮะ ไป run run วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ติดว่ะคราวนี้กูไม่ติดว่ะ วิ่งมาถูก ตายตาย ตายไหม โจ๊ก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 ด่วนๆ อ้าวทำไมอะ เออไม่นะ เพื่อนมึงอย่าออกนะเว้ย รอดูกู โอ้ยห้องมืดอีกแล้วไอ้เหี้ยกูเกลียดห้องมืด โอ้ยแล้วมันต้องมาเล่นคนเดียวโอ้ยแล้วมันสองห้องติดเลย หมุนสามร้อยสิบองศารอบตัวดิ โอ้ย มึงจะอ๋อ ห้องมืดรักกูขนาดนั้นเลยเหรอ เอาวะ ไม่มี อ่าห้องสลับหลุยอะหมุนสามร้อยหกสิบองศารอบตัวก่อนโอเคป่ะมี โอ้ย ฮะ ไม่นะ โอ้ยเสียง โอ้ย แหลก Let's go บีดี ใกล้จะถึงห้องแห่งความใกล้จะถึงห้องแห่งความชิบหายแล้ว อ้อ อ้าวแล้วกูจะไปยังไงนี่ อ๋อกูรู้แล้วไปยังไง หาตู้ หาหาหากุญแจก่อน ไม่ไม่กูโดนทิมอตี้ไปแล้ว มันหนักมันเลาะมันหนึ่งในสองร้อยนะผา กี่รอบอะ อันนั้นสครีตเปล่า เจอแล้ว อันนั้นสครีสเปล่า อันนั้นสครีสเปล่า ทิมอตี้เหรอ โอ้ยเหี้ยใครมันโง่โดนแมงมุมขยุ่มหน้าตาย โอ้โห ขา โอ้ยกูโดนสครีตกัด กูโดนสครีตกัดหน้าโดนปิกาปูกัด ผา ผา แล้วแล้วตอนตายเป็นยังไง ผา ผา คุณตายเพราะแมงมุมงงง ผา ผา เห็นประตูข้างหน้าวะเห็นประตูข้างหน้าวะ อ้า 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 ตุย ไม่มี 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 ไม่มี
ตอนนี้ข้าเดาได้ ได้หรือยังนะ
เจอ
ข้าจะไปจับเขา
เจอแล้ว เจอแล้ว สี่เหลี่ยมเท่ากับแปด
ห้องสังฆ
ไม่แคร์
ใช้วิธีของตัวเองพิสูจน์ว่าข้า
ไม่มี
ที่เขาสนิทในสำนักวิญญาณ ว่า เป็นราชธินานามพรหมยุทธ์เช่นกันราชธินานามพรหมยุทธ์ไปปัก
ไม่มี เจอ
ครั้งนี้ดูท่าว่า
ดาวเจ็ด
แต่อาจารย์ใหญ่ก็เคยบอกว่าคนที่จะต้านทานได้ต้องเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์
เจอเจอแล้ว
ปัญหาคือ จะทำอะไร
ประตูก่อน
ก่อนสิ
มันเดินมาปะ
วันนี้มีการแข่งขัน
แข่ง
เจอ
เขาเป็นถึงราชธินานาม ยังต้องให้ใครปกป้อง
ของเขาให้ข้าฟังที
ต้องไปเช็คอีกฝั่งแล้วว่าฝั่งนี้ไม่มี อยู่ใกล้
ใช่แล้ว
พวกเจ้าเพิ่งบอก ว่ามีแค่ราชธินานามพรหมยุทธ์เท่านั้น
โอ้ยเสียวเสียงตีน เสียวเสียงตีนมันอ่ะ โอ้ยใครทักมาอ๋อแบตหมดแบตจะหมด
ฟาง
อยู่ด้านบน แป๊บนึงเพื่อน แม่สายชาร์จแบตอยู่ไหน
มีใต้
สายชาร์จแบตอะ
พวกจะไปไหนบ้าง ไปเถอะ
ตัวเองฟ้าไปไหนล่ะ
ลงกับ แต่เมืองแต่ถ้ากลุ่มกูจะมาหาเรา
โอ้ย
นะเนาะ ห้ามบอกอกกับพวกผู้อำนวยการเด็ดขาด เข้าใจแล้วแต่
ไม่มาไม่มาไม่มา
ก็ไม่เกี่ยวกับโรงเรียน ไปกัน
ไม่มี ไม่มี เจอเจอเจอ
ไปดูซิพ่อเสร็จหรือยัง
ไม่มา
ไม่ท่านนั่งก่อน ขอโทษท่านรู้จักพรหมยุทธ์เบญจมาศไหม
มันอยู่ไหนแล้วอะ
ท่านกับประมุข แล้วก็ปู่เจี้ย
มันอยู่ไหนแล้วอะ
จะเป็นเขาได้
เขาเจอสามอันแล้วอะ ขาดสามเหลี่ยมกับ X
ก่อน เป็นไปได้ว่าคนผู้นี้
เดินอยู่ข้างบนอีก
ให้ที่ร่วมมือกับเขา
รอลงมา
ก็จะรู้เบาะแสของพรหมยุทธ์เฮ้าเทียน
เอ๊ะรอมันรอมันเดินรอมันลงมาแล้วมันก็เดินมาทางนี้อีกอะ
เรามาศึกษาแผนโดยละเอียดกันดีกว่า
ไปปิดบ้าน
อุ้ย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 โดนมา แจ็คแจ็คแจ็ค ตาย ตายไม่มันวิ่งไม่ทันมันวิ่งไม่ทันมันเร็วกว่า ไม่โอ้ยเชี่ยแจ็คโอ้ โอ้ยกูเกลียดแจ็คอะ โอ้แจ็คมันทำให้เขาตายอะผา ผาผาเองเห็นปะ เปิดประตูเจอแจ็คแล้วแจ็คมันแล้ว Figure แม่งวิ่งมา ฮะกูได้ตั้งนานแล้ว
ตอนเขาเรา ว่าเรา
อ้าว
ชนะไม่ได้
แป๊บนึงกูอาจกำลังกูอาจจะกำลังเข้าก็ได้ตอนนี้แป๊บนึงรอก่อน
นี้ข้ามั่นใจมาก หาเดียว
ใช่ loading อยู่
ก็คือโรงเรียนสื่อไลเคอร์
อ่าชัดเจนอ่าชัดเจน อ่าชัดเจนอยู่คนละเซิร์ฟ คุย มึงตอบมึงตอบกูมาคุยกูก็ตอบมึงกลับไปว่าคุย
ข้าจัดการเอง
มามึงอย่าเลย
ว่าจะพูดแบบ
ไม่มึงเห็นไหม Figure อะเมื่อกี้กูรอดนะเว้ยถ้า
เป็นจมาศ
แต่แจ็ค
จะได้คำตอบ
เสือกมาถูกเวลา
ไม่เกี่ยวสักนิด
แจ็คแม่งมาถูกเวลาสัสๆเลย Figure วิ่งมาหาทันทีเลยสัตว์ได้ยินเสียงได้ยินเสียงหายใจกูไอ้สัตว์
ใช้ยา
คุย
สร้างความเป็นไปได้
หัวร้อนอ่ะ Figure อะไม่เว้ยคือกูจะรอดแล้วเว้ย
นับไว้
แบ๊เพื่อน
ซือเหนียนทำให้พวกเขากลาย
เราไปหา map อื่นเล่นกันดีกว่า
วิญญาณยุทธของซือเหนียน
ก่อนก่อนก่อนอ่ะเราเรามาเล่น Friday Night Funkin' กันมาเพื่อน
ถ้าวิญญาณ
เปลี่ยน map กระทันหัน
วางยาท่านกับตูกูเยี่ย
กูจะไม่เล่นคนเดียว
สังหารองค์สังฆราชหรือไม่ ข้าแค่คิดว่า ถ้าให้คนที่หก
อ๋อ
ขึ้นครองตำแหน่งได้สำเร็จแล้วก็ แผ่นดินโต้หลัว
กูพอ
รอกว่าเดิมแน่
ไอ้เหี้ยกูพอกับแจ็คไม่ถ้ามีมึงอยู่ด้วยอ่ะ
อีกเหตุผล
จริงๆอ่ะ
ห้ามร้อนใจ
เฮ้อถ้าไม่ต่อให้มึงไม่ต่อให้กูอ่ะไม่มีมึงอยู่ด้วยอ่ะจริงๆเมื่อกี้กูน่าจะรอดอยู่แหละเพราะว่า
ข้าสงสัยว่ากรมยุทธเบญจมาศ
คือเอาตรงๆอ่ะกูมึงเห็นไหมล่ะว่ากูรู้ว่ามันจะไม่เดินมาทางไหน
เราถึงต้องจับกรมยุทธเบญจมาศ
อืมกูรู้ว่ามันจะไม่เดินไปทางไหน
พรุ่งนี้ต้อง
คือตอนแรกอ่ะมันจะอันนั้นเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือตอนที่เราเจอมันครั้งแรกอ่ะมันจะอยู่ที่ไหนสักทีน่ะ
ก็เป็นไปได้
เสร็จปุ๊บใช่ไหมเองจะเห็นว่ามันจะเดินไปทาง ทางขึ้นชั้นสองเสร็จปุ๊บมันจะเดินวนเป็นสี่เหลี่ยมตรงช่อง
การเดินทางของพวก
มันจะเดินมันจะเดินบนอยู่รอบนึงแล้วมันก็จะเดินลงมา เสร็จปุ๊บมันจะวิ่งมาตรงลิ้นชักที่เราเบากระดาษอะ
ลงมือที่ไหนถึงจะ
แล้ว เสร็จปุ๊บมันก็จะเดินเสร็จปุ๊บมันก็จะเดินไป
อยู่เรียนได้สำนักวิญญาณข้ามา
อันนั้น มันจะเดินไปฝั่งที่เขาเจอสมุดตอนแรกอะเออไอ้ฝั่งไอ้ฝั่งขวาอะ
ที่ดีเจ้ากับพวกเขาน่ะอย่าเกี่ยวข้องกันเลย
ใช่ไหมผา
การร่วมมือ
เสร็จพอพอมันเดินมาฝั่งขาแล้วมันจะเดินกลับไปเว้ย
ติ้งเฟยจื้อและกรมยุทธดาบ
มันมันจะวนอยู่แค่นั้นแหละ
ไม่
มันมันจะวนอยู่แค่นั้นแหละมันจะไม่เข้ามายุ่งกับหนังสือ มันจะไม่เดินเข้ามาวุ่นในหนังสือเลยเว้ย เพื่อนจอยมาจอยมาจอยมา
ใหญ่
ไม่ยกไม่ยกยกเว้นเราจะวิ่ง ยกเว้นเราจะเดินธรรมดา
มาแน่แล้ว
มันจะวิ่งมาหาเรา
หลงหลงจะออกมาเมื่อไหร่
ข้าไปเรียกนางก่อน
อืม
แต่อันเนี้ยกูต้องเบาเสียง กูต้องเบาเสียง
รอบตัดสินครึ่งหลังอาจเป็นชางหุย
อันนี้เขาต้องเบาเสียงสักครึ่งหนึ่ง
ดูประเภทวิญญาณ
ว่าเขาจำได้ประสบการณ์ตอนอัดคลิปนี้ครั้งแรกใช่ไหม
หารือ
เสียงเกมมันดัง เสียงเกมมันดังกว่าเสียงคนเล่น
คิ้วหลิวตากัน คิดอะไรของเจ้านี่ จริงสิ
ทรมาน
พวกเจ้าสองคนไปไหนกันอาจารย์ใหญ่กับอาจารย์
โอ้ย ตายเพราะแจ็ค โอ้ย แจ็คมาถูกเวลาไม่ได้เข้าตู้บ่อยเลยนะเว้ย
เฮ้ยจริง
เจ้าห่วงไปทำไมวะไอ้เหี้ยกูดวงซวยขนาดนั้นเลย
แต่ฝีมือแกร่งจริง
วิ่งไม่ได้อะมันวิ่งไม่ทันอ่ะ <laughs> ถ้ากูไม่เจอแจ็คอะกูรอดไปนานแล้ว
ยังไม่ได้
ถ้ากูไม่เจอแจ็คกูรอดไปนานแล้วไอ้เหี้ย
วิญญาณการชิ้นเท่านี้สี่วงแหวนก็นับว่าหายาก
โอ้
แหวน ชีวิตคนเราสนามแข่งขันใช่ว่าทุกครั้งจะเลือกคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมให้เจ้า
เห็น มาเล่นเถอะ
นึกถึงตอนข้าเต๋อและเอ้อหลงห้องแผ่นดินโต้หลวง้
โอ ย กูค้างเลยอ่ะ โอ้ย
คู่ต่อสู้
ทรมาน
นักเอาไว้ตรงหน้า มีเวลาแพ้ ต้องเผชิญหน้าอย่าง
เฮ้ยดื้อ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 
การแข่งขันตัดสินครึ่งหลังเลยสังเกตชางคุยดีๆ
อืม อ่าฮะ เอาเย่แล้วทำไมแล้วทำไมนายวิ่งไปได้ทำไมนายวิ่งไปที่อื่นได้แล้วทำไมฉันวิ่งไม่ได้ ทำไมนายวิ่งได้ทำไมตัวฉันติด อ้าว อ้าว <laughs> นานี่เออ เสื้อแมงแทงตกโลก ผาว่าเน็ตมึงหลุดนะ ผา ผา
เจ้าเมื่อเข้าตัดสินจะพาเจ้า
เมื่อกี้กูไม่ได้ยินเสียงมึงพูดมึงแบบ
เบื้องหลัง
มึงแบบเสียงมึงแบบโอ้อะ เสียงสื่อมึงแบบอู้แอะแล้วก็หายไปเลยอะเสร็จปุ๊บกูก็ถามว่าแล้วกูก็เช็คเน็ตตัวเองเอ้าเน็ตกูก็ไม่ได้
รอ
เน็ตกูก็ปกติแล้วทำไม แล้วกูแล้วกูก็พยายามจะบอกมึงว่ามึงอะเน็ตหลุดแต่กูก็ลืม ก็ว่าอยู่ทำไมเน็ตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ดังนั้น รบกวน
แล้วมึงตายเพราะอะไรวะกูลืม
ให้เรายอมแพ้เหรอ
อ๋อซิก
ยอมแพ้คงดูแย่เกินไป
เฮ้ยทำไมเพลงไม่เริ่มสักทีวะ
ยังไงลงสนามเจ้าก็สู้ตามอิสระได้เลย
แสดงว่ามึงอะเน็ตกากจริงๆ
รางวัลของผู้ชนะเลิศก็แค่กระดูกวิญญาณสองชิ้นถ้าพวกเจ้าร่วมมือข้าเอาทั้งสองชิ้นไปให้พวกเจ้าคนละอันยังได้ พวกเราฝึกซ้อมอย่างหนัก
อื ม
ข้ายังพูดเหมือนเดิม ข้าต้องการ ผลลัพธ์สุดท้าย เจ้ากำลังดูถูกการแข่งขัน
โอ้ย
อย่างยากลำบาก อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธ
เอาล่ะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย